นี่เริ่มงานแต่เช้าครับผม ข้าวของคุณพี่สาย ข้างแทงน้ำประปาหมู่บ้าน นะครับผม ก็จะเป็น ป่าพะยูง นะครับ คุณพี่สายก็ปลูกป่าพะยูงไว้นะครับ ก็เป็นข้าวมะลิน้อยนะครับกขสิบห้า หลงเหลือมายังไงไม่รู้ จะเกี่ยวให้หลายวันแล้วล่ะแต่ว่า เจ้าของแกไม่อยู่บ้านนะครับไป เข้าเมืองนะครับ วันนี้ก็เลย มาเกี่ยวให้นะครับผม ก็เป็นนาอินทรีย์ครับ ถ้าทางหนูจะเยอะ แกลงสองล็อกครับสองงาน ก็ประมาณสองไร่นะครับ เป็นนาอินทรีย์ผสมผสานไปนะครับผสมข้าวอื่นไปด้วยผสมหญ้าไปด้วย นะครับคุณพี่สาย ตัวคนเดียวนะครับ ก็เก่งครับเก่ง ทำได้นะครับ ผมก็ย่างเลาะๆแถวนี้แหละ ย่างเลาะไปเลาะมาแถวนี้นะครับพาชม ธรรมชาติบ้านทุ่งนี่คือแหล่งผลิตน้ำประจำหมู่บ้าน ของผม เนาะ ก็ เป็นน้ำประปาบาดาล นะครับผม ก็ สูบขึ้นไปแล้วก็เอาขึ้นไปกักเก็บผ่านตัวกรอง นิดหน่อยแล้วก็ส่งต่อให้ ชาวบ้านใช้นะครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆอันนี้คือคลองน้ำสาไอบ่อน้ำสาธารณประโยชน์ นะครับ ก็จะมีผัก กระเฉดน้ำกระฉูดผักกระเฉด เยอะแยะไปหมดนะครับผมก็ทำความสะอาดทุกปีนะครับ ใช้รถลากรถดึง นะครับ ปลาเยอะครับปลานิล ปลาสวายนะครับ หมู่บ้านเล็กๆครับสี่สิบ ห้าสิบหลังคาเรือนนะครับก็ใช้น้ำเท่านี้ก็ถือว่าพอเพียง ในการใช้นะครับผม บรรยากาศเช้านี้ก็สดชื่นแจ่มใส นะครับแดดอ่อนๆแดดยังไม่แดดยังไม่จ้านะครับ ก็ พอทำให้อบอุ่นร่างกายได้เหมือนกัน นะครับไม่ต้องผิงไฟ ก็จะดูรกๆหน่อยนะครับนาคุณพี่สาย นะครับ นาอินทรีย์ของเรา นาของแกทั้งหมดก็สิบเจ็ด สิบแปดไร่นะครับผม เดี๋ยวเสร็จข้าว ข้าวกขสิบห้าก็ต่อข้าวร้อยห้าลงไปโน่นถึงฝั่งคลอง แนวต้นไม้เยอะๆนู่นแหละนะครับผม วันนี้ก็คง เกี่ยวของแกทั้งวันแหละครับผม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ รักรักรักทุกคนครับผม